ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกค้าค่ะ ใครสักคิ้วฟังนะคะ คุณบุษยาคะคุณบุษยาบอกอาจารย์ว่าสักคิ้วได้หนึ่งอาทิตย์ สีมันจะลอก แล้วต่อไปสีจะขึ้นมาจริงไหมคะ โอเคค่ะ อาจารย์มีคำตอบให้นะคะ ตั้งใจฟังนะคะนักเรียน อาจารย์ขออนุญาตอธิบายแบ่งออกเป็น สอง ประเด็นดังนี้นะคะ ประเด็นแรกนะคะก็คือกลไกการหายของแผลค่ะ การฝังสีหรือการสักคิ้วนะคะ ก็คือการที่เรานำเม็ดสีลงไปยังชั้นหนังแท้ตื้นๆด้านบนนะคะ ดังนั้นแปลว่าอะไรมันต้องผ่านในการกรีดการสร้างแผลที่ชั้นหนังกำพร้าด้วย ช่วงแรกแผลที่เราเห็นนะคะ จะเป็นแผลที่ชั้นหนังกำพร้าค่ะ ซึ่งจะมีแผลและเกิดการดำขึ้นเข้มขึ้น และเกิดการด่างระหว่างที่ตกสะเก็ด ซึ่งในช่วงแรกนะคะ ผิวเราตอนที่เป็นแผลจะดำชัดนะคะ ทั้งนี้จะดำมากดำน้อยชัดมากชัดน้อยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือเลือดที่ออกของลูกค้า หลังจากที่ตกสะเก็ดแล้วนะคะ เนื่องจากเรานะคะอยู่กับคิ้วที่เข้มมานาน ในขณะที่ตกสะเก็ดตอนแรกเราอาจจะยังไม่ชินนะคะ กับผิวที่เรียบหรือออกสีขาวหรือซีด ดังนั้นต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็อดทนรอให้ผิวมีสีที่นิ่งสักครู่นะคะ เพราะกระบวนการหายของแผลในชั้นหนังกำพร้ายังมีการผลัดเซลล์อยู่ บริเวณชั้นหนังกำพร้านะคะ จะมีระยะเวลาในการผลัดเซลล์ผิวตั้งแต่ชั้นล่างถึงชั้นบนของชั้นหนังกำพร้าเนี่ย โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบห้า วัน ดังนั้นช่วงแรกนะคะ ใครที่ หนึ่ง อาทิตย์ยังไม่สวย สอง อาทิตย์ยังไม่สวยอดทนร้อยถึง ยี่สิบแปดถึงสี่สิบห้า วันนะคะ เมื่อครบประมาณ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบห้า วันแล้วนะคะ สีที่เห็นก็จะนิ่งขึ้นและเป็นสีที่อยู่กับคุณจริง ถาวร หนึ่งถึงสอง ปี หากคุณสักคิ้วกึ่งถาวร ประเด็นถัดมานะคะก็คือเรื่องของเทคนิคค่ะ เนื่องจากว่าเทคนิคที่แตกต่างกันนะคะ การขึ้นสีหรือการติดสีก็แตกต่างกันค่ะ ถ้าคุณสักคิ้วสไลด์นะคะ แน่นอนว่าหลังสักจะดำค่อนข้างมาก พอลอกมาจะเหลือน้อยมากค่ะ ในทางตรงกันข้ามถ้าคุณสักคิ้ว hair stroke หรือคิ้ว ombre ที่เป็นเข็มประเภทใหม่ สีแบบใหม่ การขึ้นสีนะคะจะไม่แตกต่างมากนักจากหลังทำทันทีสำหรับคุณอุษยานะคะ ให้ดูค่ะว่าเราได้สักกับช่างในเทคนิคไหน เทคนิคแต่ละเทคนิคก็จะมีระยะเวลาในการลอกและการ fade หลังลอกแตกต่างกันไป หากเป็นเทคนิคใหม่แต่สีไม่ขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของช่างแล้วนะคะ อาจารย์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจสำหรับการสักคิ้วนะคะ กดบันทึกคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ